เชื่อไหมครับว่าถ้าคุณซื้อ runesu ทองหล่อ ห้า คอนโดมิเนียม คุณจะได้พื้นที่มากกว่าคอนโดอื่นๆผมพูดจริงๆนะครับ เพราะอะไรไปดูกันดีกว่าครับ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ล้ำสมัย runesu ทองหล่อ ห้า คอนโดมิเนียม จะเป็นโครงการแรกทั้งในประเทศไทยและ Southeast Asia ที่นำเอานวัตกรรมแนวคิดที่สร้างสรรค์ ร่วมกับเทคโนโลยีการออกแบบจากบริษัทซินวา บริษัทก่อสร้างและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของญี่ปุ่น ซึ่งจะทำให้ runesu ทองหล่อ Five คอนโดเป็นโครงการที่สามารถเพิ่มพื้นที่มากขึ้น และนำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย โดยการนำพื้นที่ใต้คานจากชั้นบน มาออกแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนั่นคือ หนึ่ง runesu คุณจะได้พื้นที่เก็บของจากด้านล่าง ที่มีความสูง หกสิบ เซนติเมตร เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบัน ที่ต้องการเก็บของเยอะแต่ห้องดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง Den and Loft Den คือพื้นที่ที่ทำให้ลดลงจากพื้นที่ห้องปกติ หกสิบ เซนติเมตร ออกแบบมาเป็นพื้นที่ใช้ทำงานอดิเรก โดยเฉพาะ Loft คือพื้นที่ด้านบนที่ออกแบบมา เพื่อเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ทำให้คุณมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า สาม Skip Floor พื้นห้องที่ถูกทำให้ลดลง เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นโต๊ะอาหารได้ จึงเป็นพื้นที่ยอดนิยมของทุกคนในครอบครัว สี่ เก้งกัง พื้นที่เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยอรรถประโยชน์มากมาย เป็นพื้นที่วางรองเท้า ตู้อเนกประสงค์ต่างๆ จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเรื่องที่พักอาศัยของคนญี่ปุ่นอย่างแท้จริง โครงการนี้ได้ทั้งความคุ้มค่าจากพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มขึ้นมากแล้ว ยังได้ห้องที่มีการออกแบบสวยงามล้ำสมัยในแบบ Japan Standard อีกด้วย มั่นใจได้เลยครับ ถ้าคุณคิดที่จะลงทุนซื้อคอนโดมิเนียมในย่านทองหล่อเพื่อผู้เช่าชาวญี่ปุ่น runesu ทองหล่อ ห้า คอนโดมิเนียม คุ้มค่าทุกการลงทุนจริงๆครับ